กราบเรียนท่านรองพลโทศรีหเดชดีสนธิโชตินะครับ ลุงดำนะครับ ท่านนายกอบตแหลมผักเบี้ย แล้วก็ดรโสพล เอสบิวโดอินอันนี้ผมเองนี่หลังจากที่ได้มาสนิทชิดเชื้อกับลุงดำแล้วเราก็ เริ่ม รู้ว่า ท่านใช้กัญชามาตั้งแต่เด็กนะฮะแล้วก็มีความรู้ในเชิงบ้านๆมาก่อน กระทั่ง ไปอยู่ในยุโรปในเยอรมันแล้วเนี่ยก็ ไม่เอาเมล็ดพันธุ์กัญชาจากเมืองไทยไปด้วยนะแล้วก็ไปพบนักวิชาการนักวิทยาศาสตร์ที่ทำงานเกี่ยวกับด้านกัญชาที่โน่นนะท่านก็นำความรู้ตรงนั้นกลับมา มาเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากในยุโรปนะครับแล้วก็เอามาสร้างสรรค์ เชิงกัญชา จนกระทั่งนะครับมีลูกศิษย์ลูกหามากมายจริงๆผมว่าในประเทศไทยเนี่ยไม่มีใครที่จะ ทำเรื่องกัญชาแล้วก็มีผู้คนนับหน้าถือตาอย่างที่ลุงดำนะลุงดำหรือนายอลามลิ้มสกุลอยู่กับเราตรงนี้นะครับเชิญลุงดำครับ
ผมเพราะว่ากัญชานี่มีคุณค่ามหาศาลต่อชีวิตมนุษย์ด้วยซ้ำ ถ้าหากใช้เป็น แต่ถ้า มันเป็นยาเสพติดเนี่ย คนก็เข้าใจผิด ก็โทษกัญชาว่าไม่ดี คนที่ใช้กัญชาก็เป็นขี้ยา แต่ที่จริงๆแล้วผมพิสูจน์แล้วว่ากัญชารักษาสมองได้ครับ รักษาคนฟุ้งซ่านได้รักษาโรคต่างๆที่ ยาเคมีบำบัดไม่ได้ ผมก็เลย ฝืนกฎหมายมาตลอดโดยคิดว่า ผมไม่ได้ทำร้ายใครผมไม่ได้ผิดศีลธรรม ผมไม่ผิดศีลห้า เอาความดีตรงนี้เข้ามาวัดว่า คนสูบกัญชามีศีลได้ครับ มีสติมีปัญญาคิดเพื่อประเทศชาติได้ครับ วันนี้ผมเลย มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะทำให้สมาคมนี้เกิดขึ้นมาได้เพื่อ ผลิตนักปลูกที่ อยู่ใต้ดิน ซึ่งเป็นส่วนใหญ่ก็เป็นลูกหลานผมนั่นแหละครับ ก็คือนักปลูกทุกคนในประเทศไทยเนี่ยผม ผมนับถือเป็นลูกหลานผมหมด เพราะคนเหล่านี้มีจิตใจเช่นเดียวกับผม คืออยากปลูกกัญชา เพื่อความสุขครับ ไม่ใช่ปลูกกัญชาเพื่อเงินเพื่อความร่ำรวยอะไรมากมายครับ เรามีความสุขกับการปลูก อันนี้คือ คือเรายินดีแล้วก็ทำให้มันดี
ในโลกสากลปัจจุบันเนี่ยเขาไปไกลมากโดยเฉพาะในระดับ ต่างประเทศ พวกเราถูก ถูกมองด้วยสายตาไม่ค่อยเป็นมิตรนักแต่เรากำลังจะทำสิ่งเหล่านี้ให้เปิดกว้างให้ได้รับการยอมรับ นั่นคือ เราทำตามกระบวนการทุกอย่างถูกกฎหมาย และจะเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องเราประชาชนคนไทยทั่วหน้ากัน ซึ่งมี ทุกอย่างหลากหลายไปได้ทุกมิติ จังหวัดเพชรบุรี ก็รู้สึกดีใจนะครับที่ ลุงดำ ได้เริ่มและมีความตั้งใจสตาร์ทแห่งแรกคือที่อาคารวอนโดหนึ่งแปดนี้ ส่วนทีมงานในรูปแบบในการทำงานต่อไปก็ ฝากบอกว่าเมื่อสิ่งเหล่านี้ได้เริ่มต้น ดำเนินไปตามกระบวนการทุกอย่างจะเป็นจุดที่ สร้างรายได้สร้างความมั่นคงให้กับคนไทยได้ภาคภูมิใจ อยากบอกให้ พี่น้องคนส่วนใหญ่ ที่ไม่ได้เข้ามาสัมผัสได้โปรดรับรู้ว่า คุณอลามลิ้มสกุลหรือลุงดำเกาะเต่า ตำนานของสายพันธุ์กัญชาเคดี เราสู้ได้ระดับโลกและเป็นคนมีฝีมือไม่ต้องการให้ความรู้ หายไปกับตัวท่านจะถ่ายทอดให้กับลูกหลานซึ่งจะเป็น มรดกสร้างมูลค่าให้กับพวกเราที่เป็นคนไทยได้สู้ในโอกาสต่อไปก็ ขอให้พวกเราได้เฝ้าติดตามโอกาสนี้ในนามของคนเพชรบุรีพี่น้องสื่อมวลชนทั้งหลาย ก็ช่วยเป็นกำลังใจแล้วก็ให้ทุกอย่างราบรื่นไปด้วยดีครับผม
เอ่อคือขอสรุปสั้นๆนะครับ ตรงนี้ว่า ผมเป็นผู้ประสานงานเครือข่ายเขียนอนาคตกัญชาไทยครับ เอ่อมาร่วมสนับสนุนนะครับ เจตนารมณ์ของลุงดำให้สำเร็จ เพราะว่าการมีเครือข่าย แล้วก็เติบโตเป็นสมาคมเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องที่ดี เพราะว่าเราจะได้มีการสร้างยุทธศาสตร์การพัฒนา กัญชาที่ชัดเจนครับ มีโมเดลสร้างรูปธรรม อย่างเป็นระบบนะครับ มี นักปลูกอาชีพที่ได้รับการยอมรับร่วมมือกันเพื่อเป้าหมายเดียวกันนะฮะคือเราจะมี การแสดงศักยภาพคุณภาพของ กัญชาที่เรานักปลูกในประเทศไทยสามารถทำได้ เราจะร่วมมือกันสร้างอาชีพสร้างรายได้ ที่สำคัญที่สุดที่ผมมองตรงนี้เป็นเรื่องเร่งด่วนที่ผม รับมาร่วมรับผิดชอบตรงนี้ก็คือการสร้างพื้นที่ปลอดภัยครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นต้นทาง ถ้านักปลูกกัญชาตอนนี้มีพื้นที่ปลอดภัยได้ทำงาน มีการันตีว่าไม่โดนรังแกนะครับ เราพร้อมที่จะทำงานแล้วก็จะร่วมมือกันครับ จะขับเคลื่อนสมาคมให้ได้รับมาตรฐานสากลในอนาคต ผมเชื่อว่าการสร้างโมเดล ที่ดี มันได้เริ่มต้นที่นี่แล้วครับ แล้วผมขอเชิญพี่น้องนะครับมิตรสหาย เพื่อนกันทั่วประเทศนะครับ ช่วยกันให้กำลังใจแล้วก็สนับสนุนในกิจกรรมของสมาคม โมเดลต่างๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นก็เป็นการสร้างโรงเรียน การแข่งขันปลูกกัญชาทางการแพทย์ สร้างนวัตกรรมเพื่อ ฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังโควิดนะครับ เราต้องหาอะไรใหม่ๆ ต้องสร้างอาชีพใหม่ๆ หรือแรงบันดาลใจใหม่ๆ ในการสร้าง vision สร้างยุทธศาสตร์ของประเทศในการพัฒนาที่ยั่งยืนครับ ขอบคุณครับ
เนื่องจากว่า เราเองมีผู้ปลูกแล้วนะครับ เราต้องมีการแปรรูปด้วยนวัตกรรมนะครับ ผมเป็นผู้ถือเป็นผู้ถือครองสิทธิบัตร การประดิษฐ์หลายๆอย่าง แล้วก็เป็นผู้ที่แปรรูปกัญชา ดังนั้นเนี่ยผมจึงมองว่าการต่อยอดของนักปลูกนะครับ ต้องแปรรูปแล้วส่งออก มูลค่าการส่งออกของกัญชาเนี่ยปีปีหนึ่งถ้าเราทำจริงจังนะครับ ปีหนึ่งเป็นแสนล้านนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะกระตุ้นเศรษฐกิจของบ้านเรานะครับ ด้วยการยกระดับการแปรรูปผลิตภัณฑ์ทั้งหมดของกัญชาจากนักปลูกมืออาชีพนะครับ ไปสู่ตลาดโลก ได้หมดทุกอย่างนะครับ ตั้งแต่ยา ยารักษาโรค ขนมอาหาร เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ ที่ผลิตได้จากกัญชา ตลอดไปจนถึงเหล้ากัญชาด้วยนะครับ ผมก็มีความคาดหวังว่าที่นี่ เมืองเพชรบุรีเนี่ยจะเป็นต้นกำเนิดของสินค้ากัญชาระดับโลก จากที่นี่ ผมก็ขอจะเรียกร้องให้นักวิชาการทั้งประเทศไทยนะครับ ช่วยสนับสนุนสมาคมนักปลูก เพราะถ้าไม่มีนักปลูกนะครับ จะไม่มีกัญชาคุณภาพดี ขอบคุณครับ
วัตถุประสงค์ในการที่เราจัดตั้งสมาคมนี้ฮะก็คือเราต้องการเป็นศูนย์รวมสมาชิกนักปลูกและบุคคลผู้สนใจเกี่ยวกับกัญชาทุกด้านอย่างเป็นระบบในทุกมิตินะครับ ข้อสองเราต้องการให้ความรู้ทางกฎหมายนะในเชิงวิชาการและการปฏิบัติการเพื่อที่จะไม่ให้นักปลูกหรือว่าไม่ว่าจะนักต่อไปจะไม่มีนักปลูกใต้ดินแล้วเพราะเราจะต้องขึ้นมาบนดินกันกันหมดแล้วนะเพราะนั้นอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญอันหนึ่งเนื่องจากว่ามันกำลังอยู่ในระหว่างของการคาบเกี่ยวเรื่องกฎหมายนะฮะ อันที่สามเนี่ยเราจะเป็นสื่อกลางช่วยเหลือประสานงานในระหว่างภาครัฐและเอกชนการโฆษณาประชาสัมพันธ์เชิงให้ความรู้ต่างๆเนี่ยนะฮะสมาคมจะรับหน้าที่ทำตรงนี้นะครับ อันที่สี่ เราจะส่งเสริมนักปลูกนะฮะเกษตรกรยุคใหม่เพื่อให้เกิดการยกระดับวิถีเกษตรกรรมสมัยใหม่สู่มาตรฐานสากลนะถึงแม้การปลูกกัญชาจะเป็นแค่หนึ่งพืชก็ตามแต่เราก็จะต้องมีการปลูกที่เป็นมาตรฐานระดับโลกนะครับซึ่งอันเนี้ย ทางฝ่ายวิชาการของเราดรโสพลเนี่ยท่านเตรียมการนะฮะท่าน มี เป็นเจ้าของสิทธิบัตรทางด้านของการของไฟที่ใช้ปลูกกัญชาซึ่งท่านมาร่วมมาร่วมงานกับสมาคมเรานะตอนนี้นะครับ อันที่ห้าเราจะเป็นสื่อกลางสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างสมาชิกนักปลูกหน่วยงานราชการสถาบันองค์กรต่างๆทั่วประเทศเพื่อให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดีนะเกิดความยุติธรรมในการค้าขายนะครับ อันที่หกเราจะเป็นสื่อประชาสัมพันธ์ให้ข้อมูลราคากลางซื้อขายกัญชาหรือว่า วัตถุ เครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวกับกัญชาเนี่ยสมาคมจะเป็นตัวแทนต่อไปเนี่ยเราก็จะทำให้ราคาเป็นธรรมนะแล้วก็มีมาตรฐานเราจะรับรองสิ่งเหล่านี้ให้นะในอนาคต เสร็จแล้วยังไม่พอนะเรายังจะเปิดสถาบันเพื่อสร้างนักปลูกอาชีพนะสมาคมจะทำคู่ขนานไปเลยฮะเราจะมีสถาบันของนักปลูกอาชีพซึ่งอันนี้อุบไว้ก่อนเราจะยังไม่เปิดเผยว่าเรากำลังลิงก์กับมหาลัยอะไรอยู่นะครับซึ่งเรากำลังเตรียมการอยู่จะได้ครับข่าวดีอีกไม่นานนี้นะครับและในพื้นที่แห่งนี้เองฮะที่วอลโด วอลโดหนึ่งแปดของเราเนี่ย เราจะเป็นพื้นที่รองรับกิจกรรมเกี่ยวกับกัญชาระดับโลกนะเรามีชายหาดส่วนตัวเล็กๆนะฮะเรามีอาคารที่จะเป็นอาคารปลูกกัญชาแนวตั้งน่าจะเป็นอันแรกๆของโลกหรือของเอเชียผมไม่แน่ใจนะครับอันนี้คือวัตถุประสงค์ที่เรา รวมตัวกันเพื่อจัดตั้งโดยได้ลุงดำเป็นแกนกลางประสาน นักปลูกรุ่นเล็กรุ่นใหญ่อะไรซึ่งมีความรักและเคารพในตัวลุงดำทุกคนเรียกท่านว่าพ่อเลยซ้ำไปนะหลายคนเรียกท่านว่าพ่อเพราะท่านเป็นคนที่จิตใจงดงามจริงกับผมเท่าที่ผมสัมผัสนะอันหนึ่งที่ผมชอบมากเลยก็คือ ท่านบอกว่า กัญชาสายพันธุ์เคดีของแท้ต้องฟรี แล้วก็เร็วๆนี้นะครับเรายังไม่เป็นทางการก็คือเราจะมีการแข่งขันการปลูกกัญชาที่ตึกนี้นะครับ ข้างบนนี้ทั้งหมดเลยนะทั้งหมดมีสิบชั้น นะก็คือโดยทีมนักปลูกที่กำลังอยู่ข้างหลังท่านเนี่ยนะ ก็จะมาเป็นนักแข่งนะซึ่งเดี๋ยวเราจะประกาศแถลงข่าวเรื่องการแข่งขันการปลูกกัญชา จะเป็นการแข่งขันการปลูกกัญชาทางการแพทย์ ครั้งแรกของโลกนะที่ตึกตึกนี้ฮะ วอลโดหนึ่งแปดเนี่ยนะครับ นะจะเป็นแบบเรียลิตี้เลยฮะ เป็น academy นะหนึ่งขอบของการปลูกกัญชา ตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งจบนะ แข่งขันกันดูซิว่าใคร จะสามารถ มีค่า ซี บี ดี ที เอช ซี ได้สูงสุดนะครับนะครับภายในสี่เดือน ชิงรางวัล สองล้านบาทเลยนะรางวัลที่หนึ่ง สองล้านเลยนะครับอันนี้ เป็นไฮไลท์อีกอันหนึ่งที่สมาคม จะผลักดันเร็วๆนี้ครับ ในขณะเดียวกันเราก็เริ่มปักหมุดสมาคมนักปลูก กัญชาอาชีพแห่งประเทศไทยเป็นอันแรกเหมือนกันครับ โอเคขอบคุณครับขอบคุณฮะ